กลับเข้ามาช่วงนี้อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะคะ เรื่องไทยกัมพูชานะพี่สำราญ
ครับ จบหรือยัง
ยังไม่จบ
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 แต่เมื่อคืนนี่ก็เป็นคืนสุดท้ายของคุณกันจอมพลังนะ
นะการเปิดลำโพงเสียงหล่อ
ในการเปิดลำโพงนะแต่ว่าอย่างอื่นคุณกันก็ทำต่อไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านก็ให้กำลังใจเยอะ นะคุณกันก็ทำหลายเรื่องที่ดีๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วสมรภูมิหนองจานหนองหญ้าแก้วจะจบลงอย่างไร เมื่อวานนี่คุณนันทวัฒน์สามารถให้สัมภาษณ์เราบอกว่าควรจะจบก่อนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
ก่อนประชุมอาเซียน
ใช่นะสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเราไปคุยกับใครดีวันนี้
เราจะคุยกับอดีตนายทหารท่านหนึ่งนะคะพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติหรือว่าสรพนะคะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรานคุณหมิว
ครับ
ได้ยินไหมเนี่ย
อ่าได้ยินครับ
ชัดเจนค่ะ
ก็เสียงฝนนิดหน่อยเสียงฝนตกนิดหน่อย ก็ ดูสถานการณ์แล้วแนวโน้มก็ดีขึ้นใช่ไหมครับท่านนันทเดชแนวรบหนองจาน หนองหญ้าแก้ว นะใช่ไหมครับ
ดีขึ้นครับเพราะว่าการประชาสัมพันธ์ของเรา โดยเฉพาะ การออกมาพูดถึงอดีตของบ้านหนองจานว่าเป็นศูนย์อพยพ นะครับ ได้มีการทำกันทางผ่านผ่านทาง สื่อสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวาง
ครับ
ไม่เคยไม่เคยมีการทำขนาดนี้
อืม
นะครับรู้สึกว่าทุกหน่วยทุก ประชาชนพร้อมใจกันออกมาทำ
ฮะ
นะครับเป็นภาษาอังกฤษก็มีมันทำให้ให้ชัดเจนเขมรเนี่ยเถียงไม่ออกว่า
ฮะ
บ้านหนองจานเนี่ย เอ่อเป็นของไทยหรือเปล่านะ
อืม
บ้านหนองจานนี่เป็นของไทยแน่นอนเพราะถ้าถ้าเผื่อดูตามไปนั่นนะฮะ
ครับ
ดูตาม ดูตามประวัติภูมิหลังมาชัดเจน
อ่า
อันนี้มันเป็นเรื่องที่ทาง เอ่อเขมรไม่กล้าทำอะไร
อืม
เรามากนะ
ครับ ไอ้สารคดีชื่อแคมป์ห้าหนึ่งหนึ่ง อันนี้ที่ที่ฉายกันตอนนี้นะคนดูกันเยอะมากนะฮะครับ
อ่า ครับ
นอกเหนือจากตรงนี้แล้วนี่คิดว่ามีปัจจัยบวกอย่างอื่นอะไรอีกครับ
ปัจจัยบวกอย่างอื่นก็คือ เอ่อ ความอ่อนแอของกำลังทหารของกัมพูชาเองนะครับ ความอ่อนแอมันมีมีก็พยายามเขาดึงคนของเตียบันมานะครับเพื่อมาเสริมนะ
อ๋อ อืม
เพื่อมาเสริม
ครับ
แต่ก็แทบไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่า คนอย่างเดียวมันมันใช้ไม่ได้นะนอกจากอาวุธ ที่จะประกอบมาด้วยในเมื่อของเตียบันเนี่ยไม่มีอาวุธ
อืมอืม
หนัก
อ๋อ
เนี่ยฮะ
กองกำลังเตบันที่ว่า
มีแต่กำลังพล
ที่ว่าอยู่ที่เสียมราชเป็นหลักอะนะประมาณว่า
ครับครับ
อืมครับ
แต่มันก็ไม่มีไม่ไม่ไม่มีอาวุธหนักเข้ามาจะมาใช้อาวุธหนักเดิมอาวุธหนักเดิมก็ส่วนใหญ่ก็เสียหายทั้งทั้งหมด
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้น แนวทางที่กัมพูชาจะทัดจะปะทะกับเราตรงๆเนี่ย แทบมองไม่เห็นว่ากัมพูชาจะตัดสินใจแบบนั้น
อื
นะครับ
มอ่าอ่า ทีนี้การที่เราไป ใช้รถเขาเรียกรถอะไรนะน้องหมิวรถถากอะไรนะ
รถไถไหมคะ
รถถางอะไรเนี่ยนะ
เป็นรถหุ้มเกราะ
อ่าแล้วไปรื้อเพิงอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเราจะตรวจทุ่นระเบิดไปเรื่อยๆตอนนี้พบแล้วนี่เจ็ดทุ่น นะฮะ ท่านณัฐเดชคิดว่าจะใช้เวลาอีกสักกี่วันเนี่ยถึงจะ ไปบรรจบในจุดที่เราได้เปรียบที่กองผบพลหนึ่งอพลสองพูดเมื่อวานเนี่ยวันวันซืน
ประมาณไม่เกินห้าวัน อย่างช้า
ห้าวัน
นะครับผมอย่างช้าผมว่านับจากวันนี้ไปนี่ไม่ไม่ไม่น่าจะเกินห้าวัน เพราะถ้าเผื่อเกินห้าวันไปมันจะเข้าสู่ การเจรจาหลายเรื่องนะครับ ซึ่งมัน จะอาจจะดึงเอาต่างชาติเข้ามายุติเหตุการณ์ได้ กลับไปพิสูจน์กันต้องพูดกันอะไรๆนะ
อ๋อ อืม
ผมคิดว่า ผมคิดว่าไม่เกินห้าวัน และอย่าลืมว่า
ครับ
เอ่อการ ยุทธการบ้านหนองจานกับบ้านหนองยะแก้วเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะตัดสินอนาคตของคุณเซน แต่ตัดสินอนาคตของ เอ่อคุณอนุทินด้วย
อ๋อเหรออ๋อทำไมฮะ
อ้าว ถ้าเผื่อยุทธการนี้สำเร็จ
อืม
นะฮะ รับรองว่าราคาหุ้นของคุณอนุทินนี่ขึ้นอีกหลายตังค์
อ๋อพุ่งยิ่งกว่าราคาทองอืม
ครับพุ่งยิ่งกับราคาทอง
แต่ต้องทำ
เพราะฉะนั้น ยุทธการเรื่องนี้อันนี้มาถึงสำคัญนะครับมาถึงสำคัญ
อืมครับ
แล้วก็เราก็ทำ ทำมาดีมากตลอดเลย
ครับ อืมแต่ห้าวันนี้ควรจะจบไม่งั้นนี่ มันจะเข้าสู่หมวดการตั้งโต๊ะเจรจาพูดคุยแล้วมันจะวนในอ่างอีกก็เป็นไปได้อย่างนั้นใช่ไหม
ครับครับ ครับ
อืมฮะ
ไม่จบก็ต้องยึดจนสุดนะฮะ
ไม่จบก็ต้อง
ต้องต้อง
ยึดจนสุดจนสุดเลยฮะสุดกำลังสุด
อ่า จนจนสุดจนทำได้เร็วที่สุดได้แค่ไหนก็ต้องเอาแค่นั้นนะครับ
แต่ต้องทำให้มากที่สุดประมาณนั้น
ต้องมาที่สุด แล้วเสร็จแล้วพอ กำลังทหารมันก็จะตาม กำลังทหารก็จะต้องเคลื่อนตาม
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้รถ กู้ระเบิดไปเรื่อยๆต้องขยายแนวออกไปเรื่อยๆ
ครับอืม ฮะ
ท่าทีกัมพูชาล่ะคะตอนนี้ดูผิดปกติไหมคะเหมือนจะเงียบๆไหม
ท่าทีของกลุ่มกัมพูชานะโดนเราขู่ นะเราเตือนว่าเราออกแถลงการเตือนชาวบ้านให้เตรียมอพยพหลบภัยอะไรๆนะเราขู่แบบนี้แสดงว่า
ฮะ
เราพร้อมที่จะเอาจริง
อ๋อ คือเขาก็กลัวเราเหรอคะ
นะ
อืม
อ่า
อ๋อที่บอกว่า
กัมพูชา
เราเตรียมซ้อมแผนอพยพสี่อำเภอเนี่ยน้องหมิว
ค่ะ
อันนี้มัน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 เป็นอะไรเป็นยุทธยุทธวิธีของเราว่างั้นเถอะ
อ่ามันเป็นยุทธวิธีของเรา
แต่เขมรคิดหนัก
แต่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 ถ้าเพื่อจริงมันก็ถูกมันมันก็เป็นจริงนะจะว่าเป็นยุทธวิธีก็ไม่ใช่ยุทธวิธีใช่ไหม
อ่า
แต่สิ่งที่มันบอกกัมพูชาว่า ไอ้นี่เอาจริงแน่
<laughs>
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อืมอืม
การที่เขาจะใช้กำลังอาวุธออกมาซึ่งเป็นรองเราอย่างมากมายเนี่ย คงไม่ทำ นอกจากนั้นเรายังเป็นฝ่ายที่ถูก นะในเรื่องการเข้าไปในพื้นที่ของเราอีก เขาเถียงไม่ออก
อืม
กัมพูชาเถียงได้เถียงได้ไปไกลแค่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เอง
อืมอืม
นะว่าตอนตอนตอนตั้ง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ บ้านหนองจานก็มีอยู่แล้วก็เถียงไปได้แค่นั้นเอง
อืม
หรือว่า
อ่ะ
แต่ของเรานั้นเถียงไกลไปถึง
ไม่รู้
ไกลไปถึงนู่น <laughs> ห้าสิบปีที่แล้ว
หรือว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ ไม่รู้ดิฉันคิดมากไปหรือเปล่านะคะ มีกัมพูชามีแผนอะไรซุ่มเอาไว้หรือเปล่า
ครับ
ที่เงียบแบบนี้เพราะรอเวลาหรือเปล่า
ไม่มีนะผมผมดูแล้วไม่มีคือหนึ่งเนี่ย เอ่อ ภายในภายในเขาเองเขาจะเริ่มสับสน นะภายในเขาเองก็เริ่มสับสน กระแสการตื่นตัวของ เจน แซด ในประเทศต่างๆเนี่ยส่งผลกระทบต่อ เอ่อฮุนเซนเหมือนกัน
อืม ฮะ
เราเห็นเราเห็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มเด็กวัยรุ่นนะครับ ในประเทศต่างๆซึ่งออกมาแนวออกมา ก่อกวนในกัมพูชาเองก็มีการชุมนุมกันประปรายเป็นชุมนุมกลุ่มเล็กๆซึ่งเขาก็พยายามเข้ามาห้ามปราม
อืมฮะ
มันมันจึงมันหนึ่งนะอันที่สองกำลังทหารเนี่ยถึงมีคนมีทหารแต่ไม่มีอาวุธหนัก
ครับ ไม่มีอาวุธหนัก
อาวุธหนักที่มีก็ คือไม่สามารถที่จะใช้มาเป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์ได้
ครับตอนนี้ที่พูดถึงกันเยอะก็คือ บิ๊กเบิ้มแหละอย่างสหรัฐกับจีนอย่างเนี้ย แล้วก็หลายคนก็โฟกัสไปที่จีนบอกว่า นะจีนกำลังทำอะไรอยู่ ตอนนี้นี่แอบป้อนอาวุธให้กับเขมรหรือไม่อะไรประมาณนี้นะแล้วข่าวมันก็ไปไกลมากจน ฟังบางทีก็ฟังแล้วมันเว่อร์ไปบ้างอะไรประมาณนี้นะของจริงท่านอาจารย์เดชคิดว่ายังไงจีนนี่มีท่าทีท่วงทำนองอย่างไรกับเขมร
อาวุธที่จีนนะอาวุธที่จีนให้กัมพูชาเนี่ยเป็นอาวุธที่ช่วยเหลือนะครับเป็นอาวุธที่ ใช้ในการป้องกันตัวเอง
อ่า
นะครับให้มานานแล้วตั้งโครงการช่วยเหลือเพราะว่าจีนกับสหรัฐเนี่ยมียุทธศาสตร์ตรงกันอันหนึ่งนะฮะ
อืม ครับ
คือต้องพยายามยึดพื้นที่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งในกัมพูชาไว้เพื่อเป็นฐานทัพเรือก่อน
อืม
ใช่ไหม จีนถึงลงมาลงลงทุนมาช่วย กัมพูชามากมายเช่นลงทุนการขุดคลอง
อ่า
วันนี้พอลงทุนขุดคลองไปหน่อยเวียดก็ไปกระทบเวียดนาม
ครับ
เพราะคลองเพราะคลองที่กัมพูชาขุดเนี่ยมันจะออกอ่าวไทยเลย
อืม
ก็ไม่ผ่านเวียดนามเหมือนเหมือนเหมือนที่เคย
อ๋อ
เวียดนามก็จะเสียผลประโยชน์จีนก็เลยระงับการขุดคลองนี้ไว้
ครับ อืม
กัมพูชาก็แห่เอาไปขาย ในสุดท้ายก็เอาไปขายอเมริกา
ครับ
นะ ซึ่งอเมริกาก็ไม่ได้สนใจเรื่องคลอง
อืม อ่า
แต่สนใจว่าทำยังไงถึงจะก่อก่อควรจีนได้ ทั้งคู่ทั้งจีนทั้งสหรัฐเนี่ยพัวพันกับกัมพูชาอยู่ในกรณีนี้แต่ในขณะเดียวกัน
ครับครับ
ทั้งคู่ก็เกรงใจประเทศไทยมากกว่าประเทศกัมพูชา
อ๋ออ๋อ
เนี่ย
อืม
โดยเฉพาะจีนแล้วกับประเทศไทยเนี่ย เชื่อเธอว่าไม่มีไม่มีทาง
ดังนั้นก็เราก็อย่าไป ที่บอกว่าโอ้โหจีนตอนนี้ไปทางโน้นเอียงสุดลิ่มทิ่มประตูแล้วเนี่ยไม่ถึงขนาดนั้นไม่เป็นอย่างนั้นแน่ใช่ไหมครับ
ไม่เป็นขณะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาก็ยังส่งกองทัพอากาศมาซ้อมรบกับเราอยู่
อ่าใช่ใช่ใช่
Falcon Strike
นะ
ใช่ใช่อืม ดังนั้นเนี่ยโอ้โห
เพราะฉะนั้นมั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 นเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้
ครับ
ที่ที่จีนจะส่งอาวุธให้กัมพูชามาเล่นงานเราแต่ถ้าเผื่ออาวุธที่จีนส่งไประลอกแรกนะเมื่อห้าหกปีที่แล้วเนี่ย ไม่ส่งไปกัมพูชาก็ไม่เอาอาวุธฉะนั้นมาสู้เรานะเราก็จะไม่ได้พื้นที่คืน
ครับครับ เอาละ
บางคนพูดไปถึงเรื่องการส่งเรือฟริเกตให้จีนของกัมพูชาซึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องเหลวไหล
แต่อันนี้เรื่องจริงนะเตบันเข้าไปแล้วท่านนันทเดช
ครับไปไปแล้วครับ ไปแล้ว
เตบัน ไปเมื่อยี่สิบกันยายน
แต่จีนเนี่ย
ฮะ
วิธีที่จีนจะส่งก็คือจีนจะต้องชะลอเวลาการส่งเรือไว้จนกว่าปัญหานี้จะเสร็จ
อ่าใช่เรือยังมาไม่ถึงแต่เขาไปดูแล้วไอเรือฟรีเกต
นะฮะ แต่เพราะจีนกลัวว่าถ้าเผื่อส่งมา
ฮะ
ไทยแล้วก็จะล่มเรือจีนเสียชื่อเสียง
ครับครับ อ่ะก็
การมีเรือฟริเกตโดยไม่มีกำลังกำลังรบข้างบนนะครับ
ครับครับ
ก็ตายลูกเดียว
โอเค เอาสรุปว่าเราเนี่ยสำคัญอยู่ที่ห้าวันนี้แหละต้องเผด็จศึกให้ได้
ครับห้าวัน
ห้าวันนี้นะครับขอบพระคุณนะครับท่านนันทเดช
ครับที่อนาคตทั้งกัมพูชาทั้งคนไทย
อนุทินด้วย
ครับ <laughs> สวัสดีครับ
โอเคครับ ขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีค่ะพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์นะคะ
คือตอนนี้มันมีข่าวปล่อยมานะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะสำนักข่าว Fresh News ของอเมริของเขมร
กัมพูชา
บอกว่า ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง เนี่ยจะประชุม เจ บี ซี อีกแล้ว
อืม
อ่ามันมีข่าวมานี่กำลังตรวจเช็คว่าจริงหรือไม่
อืมเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝั่งเรายืนยันว่าไม่คุย
นะ เออ
ถ้าไม่อพยพไม่คุย
ใช่
เดี๋ยวจับตากันนะคะ